เอาละครับทุกคนกราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมที่ลุงจะมาทำอีเวนต์ตามหาจี้ skin Dark นะครับผมที่ลุงบอกได้เลยว่าลุงรอจี้นี้มานานแรมเดือนเลยทีเดียวนะครับผมจี้นั้นก็คือจี้ที่มีชื่อว่า Dark Ninja Shoes นะครับผมจะเปิดเวอร์ทำไมครับก็ไปสุ่มกันดีกว่าเนาะของดองลุงสุ่มไปแล้วนะครับผมลุงได้หิน A มาแค่หนึ่งอันนะครับผมหิน B ไม่มีให้สุ่มนะครับผมมีแต่หินรุ้งนะครับเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่าคิดไว้ว่าน่าจะเกลือนะครับผมน่าจะถึงหมื่นอยู่เนาะกับสองจี้อุ๊ยหรือว่าจะปิดจี้เดียวเฮ้ย โอเคช่วงเวลาความสุขวันนี้นะครับผมก็จะมีแพ็คตรงนี้มาให้ซื้อเนาะอ่าสามสิบห้าบาทนะครับผมได้ต่ำสุดห้าร้อยเพชรก็ได้แค่นี้แหละไม่ได้เกินกว่านั้นหรอกเนาะก็ไม่ซื้อนะครับผมเพราะว่าเรามีเพชรเยอะอยู่แล้ว ดูซิว่าของอ๋อของขวัญของเรานั้นจะได้อะไรมาหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรก็ก็จะได้กลิ่นความเค็มๆมานิดหน่อยเนาะ เออถ้าเราได้กลิ่นเค็มๆแบบนี้เราต้องไปอาบน้ำนะครับผมให้กลิ่นหอมสดชื่น เบอไม่มีเลยนะครับผมอุตส่าห์เป็นภาษามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ชื่อไม่ขึ้นแต่อย่างใดเพราะว่าสุ่มไม่ได้นะครับผม โอเค กดจีกดจี จี เอส ออกเลยเหรอ เฮ้ยแต่ว่ามันเป็น จี เอส ที่เราไม่เคยต้องการนะครับผมโอเคหมดไปที่เรียบร้อยนะไม่มีอะไรเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีอ่านี่ไงหินหิน A มาแล้ว อ๋อไม่ใช่ชื่อลุงนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้หิน A เยอะขนาดนี้ลุงคิดว่าลุงหวังนะครับผมเอาหิน A ไปแลกสามอันแล้วก็ได้จี้อันบนๆมาดีกว่าไหม คิดว่าน่าจะดีนะครับผมเพราะว่าหิน A ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจากเอาไปแลกนะครับผม โอ้โอเคได้มาหนึ่งอันถ้วนนะครับผมลุงยังขาดอีกทั้งหมด หาเท่าไหร่นะ หาสี่ สี่แปดใช่ไหมเออหาแปดอันนะครับผมตอนนี้ได้มาหนึ่งเหลืออีกเจ็ด เสียเพชรไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับผมรู้แค่ว่ากดมันมาก ลุงไม่ได้ขยับเมาส์เลยนะเนี่ย เฮ้ยมันช่าง บอลจอบอเหม่ง โอเคได้หิน A มาอีกแล้ว หิน A ยังต่อเนื่องครับผมหิน A แบบคอมโบเลย เอาละคะแนนของขวัญนะครับผมก็กดแลกมาซะ ลุงก็ยังรอของขวัญแบบ ครั้งละห้ากล่องอยู่นะครับผมเมื่อไหร่จะเปิดได้ ไม่ใช่ชื่อลุง ตกใจขึ้นได้ยังไงก่อน โอเคกดไป กดไปอีกนะครับผม อีเวนต์ของเซิร์ฟนี้ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีก็ทำอย่างต่ำไปเลยนะครับผมครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็เปิดไปอย่างนี้แหละ เปิดไปจนกว่าจะได้ ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก เจ็ดใช่ไหม ก็ยังเหลืออีกเจ็ดอยู่ดี โอ้ยทำไมเขาได้เยอะจังเลยอ่ะคนเนี้ย ชื่อขึ้นตลอดเลย เพราะว่ามันเป็นตัวเอเหมือนกันกับลุงนะครับผม นี่ไง มาแล้ว <laughs> ก็เหลือเยอะอยู่ดีอ่ะ โอเค อย่างนี้สิครับ นี่ลุงปลดล็อกแล้วหรอ ปลดล็อกอัตราการ drop แล้วหรอ เขาได้ไปแล้วอ่ะ โอ้ ทำไมได้เยอะขนาดนั้นน่ะ ปิดสองจี้ดีไหมอ่ะ หุย เอาอีก เอาอีก ชอบ ชอบ สุ่มเกินไปเลย ไม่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  อย่า อย่า อย่าหาทำ เอ้ย ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ววะ ก็คือได้เยอะนะครับผม ไม่อยากออกเลยอะ ถ้าออกเดี๋ยวกลัวแบบดวงเคลื่อน ก็ ก็มันไม่น่าจะออกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับผม เมื่อกี้ออกมาเยอะเกิน นับไม่ทันนะครับผมว่าได้หินรุ้งมาเท่าไหร่แล้ว จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ เฮ้ย ของขวัญจะไม่ออกจริงดิ ไม่ออกเลยนะครับผม ของขวัญ ก็ยังไม่ออกอยู่ดี ก็ยังไม่ โอเค คุณไม่ได้โอกาสแล้วนะครับผม ของขวัญ ผมจะไม่เปิดคุณอีก ถ้ามันไม่เต็ม ตอนนี้ได้มาหกนะครับผมเลย โอ้โห ลุงก็นึกว่าหิน A จะครบแล้ว ก็ยังไม่ครบนะครับ ก็ต้องเปิดเพิ่มนะครับผม ระหว่างหิน A กับหินลุง หินไหนจะออกก่อนกัน ลุงคิดว่าหิน A น่าจะรวบรวมครบได้ก่อนนะครับผม จากประสบการณ์ของลุงแล้วเนาะ ที่ทำอีเวนต์มาไม่กว่า สี่พัน ครั้ง เวอร์ แต่ลุงเสียเพชรไปกับเกมนี้เป็นแสนแล้วนะ เออ เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดเลยเหรอ ไม่ เพิ่งเล่นมาสี่ปีนะครับผม มา ได้มาอีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งนะครับผม โอ้ย ขาดหิน A จริงเหรอ หิน A ตอนแรกออกเยอะมากเลยนะ ลุงขาดหิน A อีกประมาณสามอันนะโอ้โห จริงด้วย ผมขาดหิน A ครับ คุณผู้ชม หิน A แทนที่จะหาได้ง่ายๆ กลับหายากซะอย่างนั้น แล้วเสียเพชรไปเท่าไหร่เนี่ย ลุงอยากได้แป้นสามหลังด้วยอะ หรือว่าเรา อืม อ่ะลองเปิดก่อนก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าหิน A ออกมา อ่ะออกมาหนึ่งเหลือขาดอีกสอง คิดว่าน่าจะไหว ถ้าได้มาอีกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดที่ลูกอมดาวเลยดีกว่า โอเค แล้วก็ขาดอีกหนึ่งใช่ไหมเราจะไม่เสียเพชรไปมากกว่านี้แล้วนะครับผม แล้วก็ไปเปิดที่ลูกอมดาวเลยเนาะ มันได้มาอยู่แล้วแหละโอ้ย มีหินตรงนี้เลยเหรอ โอเค สองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมปิด ปิดแบบบังคับ ไม่อยากเยอะไปกว่านี้แล้วอะ โอเคแลกมานะครับผมสองชิ้นสามชิ้นแล้วก็สี่ชิ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาแลกที่ที่เราต้องการนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเกลียดมีเมียนก็เอาหมัดมาป้องกันความสามารถขังกงของมีเมียนได้นะครับผมแต่ลุงไม่ได้เกลียดมีเมียนลุงชอบมีเมียนด้วยซ้ำดังนั้นลุงก็จะเลือกรองเท้านินจามานะครับผม จบ หูยความสามารถดีซะด้วย อะไรไม่รู้นะครับผมอ่านภาษาอินโดไม่ออก โอเค แล้วก็มากดใส่เลยนะครับผม กดใส่จี้นะครับผมไม่ใช่กดใส่เดี่ยวเนาะใจเย็นนะครับ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันเหมือนว่าจะปิดในราคาที่ค่อนข้างถูกมากนะโอ้โหทำไมน้อง เดี๋ยวนะ ไม่เคยดูโมเดลมันเลยอะ <laughs> น่ากลัว เอาออกดีกว่า โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเหมือนว่าอีเวนต์นี้ทุกคนจะดวงดีกันหมดเลยนะปิดไม่เกินแบบ สี่พัน กันทุกคนเลยนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมเล็งจี้ไหนอยู่จี้ไหนจะทำให้ตัวละครที่เรามีนั้นโหดนะครับผมก็สุ่มหาเถอะเนาะมันง่ายจริงนะครับผมจากการที่ทำด้วยตัวเองแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมก่อนวันที่สิบเก้าเนาะก่อนอีเวนต์จะจบนะครับผมตรงนี้ก็จะจบเช่นเดียวกันนะสำหรับการล็อกอินไกอาของเดือนนี้นะครับผมก็มากดรับกันแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าลุงไม่เตือนนะครับผมอันนี้คือการเตือนตัวเองนั่นแหละเนาะ โอเคลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเล่นก็ได้ LINE เกมเศรษฐีนะครับผม จุ๊บๆ